สวัสดีค่ะ พี่มณิการอิสรีโกศลนะคะ หรือพี่ตุ๊กตาค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กตาอยู่ที่โครงการ The Livin Ramkhamhaeng นะคะ ก็วันนี้มีงาน VIP Days นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยพี่ตุ๊กตาอยากจะกล่าวเกริ่นนำอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะว่า The Livin Ramkhamhaeng เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโครงการของบริษัท Risland Thailand นะคะ จริงๆเนี่ยตอนนี้เราเปิดตัวรวมถึงโครงการนี้แล้วด้วยกันทั้งหมด 7 โครงการนะคะ พี่ตุ๊กตาในฐานะของ Corporate หรือ Regional เนี่ยภูมิใจกับโครงการนี้มากๆเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลย เพราะว่าเป็นโครงการที่เรา develop กันมาต่อเนื่อง แล้วเป็นโครงการที่ค่อนข้าง success ในแง่ของหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็ราคาเนี่ยดีงามมากนะคะ จับต้องได้ในราคาเริ่มต้นแค่เพียง 1.59 ล้านบาทเอง แล้วก็วันนี้พี่ตุ๊กตาอยู่ที่งาน VIP Day ของเขา รู้สึกดีใจและภูมิใจ เพราะว่าถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จ แล้วก็มีผู้คนมาร่วมงานมาแสดงความยินดีด้วยเยอะ เราเชื่อว่ายอดขายในวันนี้จะต้องถล่มทลายมากๆ แน่ ๆ เลยอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เขาเปิด Sales Gallery อย่างเป็นทางการแล้ว แล้วก็สามารถที่จะมาเข้าเยี่ยมชมโครงการได้นะคะ ก่อนที่จะปรับราคากันนะ เพราะว่าราคาเนี่ย 1.59 ล้านบาท หรือว่าต่อตารางเมตรประมาณ 70,000 นิดๆเนี่ย ถือว่าไม่แพงเลยค่ะสำหรับเส้นนี้ แล้วใกล้ MRT ทั้ง 3 สายนะคะ ทั้งสายสีส้ม สีน้ำตาล แล้วก็สายสีเหลือง แล้วก็ Delivery Standard อะไรที่ให้เนี่ยค่อนข้างดีนะคะ สัญจรได้ง่ายรถเรือรางนะคะ แล้วก็ส่วนกลางนี่จัดเต็มมาก แล้วในราคาประหยัดมัธยัสถ์แค่นี้ คุณมี Top Floor Facility ด้วย ซึ่งหาได้ยากมากกับโครงการ Economic Price นะคะ แล้วส่วนพื้นที่สีเขียวเนี่ยก็เยอะมากนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำค่อนข้างใหญ่เทียบเท่า Olympic Size เลย แล้วห้องเนี่ยมีให้ตั้งแต่ไซส์เริ่มต้นที่ 22 ตารางเมตรนะคะ ที่ 1.59 แล้วแบบ functional มากๆเลยค่ะ พี่ตาเองยังชอบมากนะคะ คิดว่าก็คงต้องโดนเหมือนกัน ก็ยังไงฝากโครงการ The Livin Ramkhamhaeng ไว้ในใจด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนลองแวะมาชมที่โครงการนะคะ เพราะว่าโครงการเนี่ยทีมงานเนี่ยทำงานกันดีมากนะคะ เป็นทีมเวิร์กแล้วก็เขาใส่ใจในทุกรายละเอียดดูแลลูกค้าทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆค่ะ ต้องลองเข้ามาดูนะคะ แล้ว term payment เบามากนะคะ จองแค่เพียง 5,000 บาทแล้วผ่อนแค่เดือนละ1,000กว่าบาทเองค่ะ ต้องลองเข้ามาดูค่ะ มันดีจริงๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็นะคะพี่ตุ๊กตาอยู่ที่ The Livin Ramkhamhaeng นะคะ ฝากโครงการของ Risland Thailand อีกโครงการไว้ในใจด้วยนะคะ เป็นโครงการที่ภูมิใจที่สุดแล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ